กล่องสำหรับสายมูสายมงคลของมันต้องมีของมันต้องมูมาดูอันนี้กันค่ะ กล่องตัวนี้เป็นกล่องฝาครอบไม่เต็มใบนะคะ เป็นงานผลิตจริงของลูกค้าโรงงานยูนิจีชื่อแบรนด์ตรงนี้สกรีนโลโก้ชัดเจนเลยกุมารทองมีฤทธิ์นะคะ มีความเก๋ๆ luxury มากๆนะคะเขากระดาษที่หุ้มเนี่ยค่ะ เป็นสีดำแล้วก็ขับด้วยโลโก้ปั๊มฟอยล์สีทองนะคะ โดดเด่นสวยงามให้ดูลักษณะแบบนี้จะเป็นฝาตรงนี้จะเป็นส่วนฝาตรงนี้จะเป็นส่วนถาดนะคะ ของข้างในก็เอาไว้สำหรับใส่ของวัตถุมงคลได้ ใครที่รู้สึกได้ว่าอยากจะผลิตกล่องจั่วปังดีๆ ให้คู่ควรกับวัตถุมงคลหรือสินค้าที่มีความหรูหรา luxury อย่าลังเลอย่าลืมที่จะติดต่อโรงงานยูนิจีนะคะ มีรองรับทุกแบบมีรองรับทุกไซส์ สามารถที่จะขึ้นตัวอย่างให้ลูกค้าจริงได้ดูด้วย หรือใครที่อยากจะเข้ามาดูผลงานตัวอย่าง แบรนด์ตัวอย่างที่เราผลิตให้กับลูกค้าจริงๆ แวะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้ที่โรงงานของ Uni G เลยค่ะ อยู่ตรงย่านลาดพร้าวนะคะ ถ้าเกิดสนใจยังไงทักทายเข้ามาหาแอดมินนะคะ ยินดีให้ข้อมูล ยินดีบริการทุกเคสเลยค่ะ